สวัสดีครับผม ผมเจอเรียงเบอร์ตัวหนึ่งน่าสนใจมากครับ อันนี้ คนที่เขาเคย ซื้อ ไปดูบ่อยๆครับ เขามีเคล็ดลับเทคนิคบ่อยๆ เขาว่า ดูหวย ต้องดูตรงนี้ครับ ตรงเลขโชคลาภเลขโชคลาภตรงนี้ อย่างของงวด 16 มีนา 16 มีนา 68 นะครับ เขาจะดูตรงนี้เขาว่าส่วนใหญ่มันออก ข้างหน้ามันจะออก มันจะมาซะส่วนใหญ่ อย่างเลขโชคลาภก็ให้4กับ5 45เรามาดูงวด 1 เมษา เข้าไหมไม่เข้าเราก็มาดูกันต่อ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับผม อย่าเพิ่งถอดใจ เรามาดูกันต่อ เลขโชคลาภให้4กับ5อีก ของงวด16 เมษา เอาไหมไม่เข้า ไม่เข้า1 เมษา แล้วมาดูอีกเลขโชคลาภ ให้0กับ1เข้า0นะครับ เข้า0เรามาดูของงวด พฤษภา 16 เมษา เขาให้0กับ1ก็เข้า0นะครับ เข้า0ก็ข้างหน้าด้วย แล้วเรามาดู งวด2 พฤษภาเขา5ให้5กับ6เข้า5กับ6ไม่เข้ากลับหัว อันนี้เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับที่เขาเคยซื้อมาดู อันนี้เป็นแค่เป็นแนวทางเฉยนะครับ16 พฤษภานะครับ เขาให้0กับ9 0กับ9ออก20งวดต่อไปให้2กับ3เราอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับผม อันนี้เป็นแค่แนวทางเอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากมาย เลขเขาให้มาก็เข้านะครับ